สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MAYNESSA นะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางคนอ่ะเขาถึงได้ตัวหอมมากๆเลย แล้วแบบเดินผ่านเราไปแล้วอ่ะกลิ่นหอมของเขาอ่ะยังติดจมูกของเราอยู่เลย วันนี้นะคะเมย์ก็เลยจะมาบอกเคล็ดไม่ลับค่ะทำยังไงให้ผิวตัวเราหอมติดทนนานตลอดทั้งวันด้วยไอเทมเด็ดราคาน่ารักแล้วก็หาซื้อง่ายค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วค่ะเมื่อก่อนอะเมย์ก็เป็นคนหนึ่งที่สงสัยมาว่าเอ้ยเขาทำกันยังไงนะทำไมเขาถึงได้ตัวหอมกันขนาดนั้น คือหอมดีด้วยนะทุกคน เมื่อก่อนก็เลยจะเข้าใจว่าเออเขาน่าจะแบบฉีดน้ำหอมเยอะๆอะแต่คือต้องพูดกันตรงๆว่าถ้าเกิดฉีดน้ำหอมเยอะมากขนาดนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วมันจะทำให้แบบกลิ่นอาจจะฉุนมากจนเกินไปอะมันจะพาให้คนรอบข้างไม่อยากเข้าใกล้เราอะทุกคนเข้าใจลงไหมคือมันฉุนเกินเหตุอะแล้วส่วนตัวเมย์เป็นคนชอบกลิ่นหอมที่มันแบบมีความอ่อนๆละมุนละมุนกลิ่นหอมแบบธรรมชาติ มีความติดทนดี ไม่ฉุนมากจนเกินไป เมย์ก็เลยไปเจอสิ่งหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่าโลชั่นน้ำหอม คือตัวโลชั่นน้ำหอมมาข้อดีของเขาก็คือมันทาตัวไงทุกคนพอมันทาตัวมันก็เลยจะติดผิวเราแน่นมากๆ แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือปัจจุบันค่ะ มันมีโลชั่นน้ำหอมที่ช่วยบำรุงผิวด้วยในตัว อย่างตัวนี้เลย Citra Hydro Collagen Perfume Lotion Citra Lotion น้ำหอมเนื้อใหม่ Hydro Lotion เนื้อบางเบา ซึมไวเข้าบำรุงผิวทันที กลิ่นหอมติดทนนานค่ะ อันนี้จะมีทั้งหมด 3 หลอด 3 สีแล้วก็ 3 กลิ่นนะคะ สีชมพูจะเป็นกลิ่น Rose and White Tea ส่วนสีฟ้านะคะก็จะเป็น Red Algae and Mineral ค่ะ ส่วนสีเหลืองนะคะก็จะเป็น Daisy and Sunflower ค่ะ แต่ละตัวนะคะก็จะมีความหอมที่แตกต่างกันแบบคนละสไตล์ค่ะ อย่างกลิ่นที่เมย์ชอบที่สุดนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นสีชมพูค่ะ ตัวนี้กลิ่นจะหวานหวานละมุนละมุนของดอกกุหลาบค่ะ ดูนุ่มนิ่มสดใสแล้วก็หอมมากๆเลย ใช้แล้วเหมือนมีดอกไม้มารายล้อมตัวเราอะอยู่ตลอดเวลา ตัวนี้เมย์จะชอบใช้เวลาจะไปเดินห้างอยู่ในห้องแอร์แบบสวยๆ ช่วยให้ผิวละเอียดมากขึ้นด้วยค่ะ อย่างตัวนี้ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เมย์ชอบมากที่สุดเลยค่ะ ส่วนสีฟ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบหอมสดชื่น สาวๆที่ชอบทำกิจกรรมตัวนี้ก็คือเหมาะนะ กลิ่นดีแบบช่วย boost energy ของเราด้วยนะคะ แล้วตัวนี้ช่วยทำให้ผิวของเรา glow แล้วก็ดูฉ่ำด้วยค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายสีเหลืองตัวนี้นะคะ กลิ่นของเขาจะ fresh fresh เหมือนแบบท้องฟ้าแจ่มใส สดใสสู้แสงอาทิตย์ไปเลยนะคะ อารมณ์เหมือนเราอยู่ในทุ่งทานตะวันอะทุกคนมันสดใสมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวของเราสดใสช่วยลดจุดด่างดำด้วยค่ะ ดีงามมากๆ และความใหม่ความปังของเขาที่ไม่มีใครเหมือนเลย นั่นก็คือเขาเป็นเนื้อ hydro lotion ค่ะ อย่างที่เมย์บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยถึงความเบาสบายของเนื้อโลชั่น ที่พอทาไปแล้วค่ะจะมีการแตกตัวเป็นน้ำสบายผิวแถมทำให้กลิ่นหอมติดทนนานด้วยค่ะ น้องคือหอม มากๆ หอมนานแล้วก็หอมติดผิวดีมากๆด้วยค่ะ โดยเฉพาะขวดสีชมพูนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่เมย์ชอบใช้มากที่สุด สามารถใช้เติมตลอดทั้งวันได้เลย ในตอนที่เรารู้สึกว่าผิวของเรามันเริ่มแห้งทาบ่อยๆได้นะคะ กลิ่นมันก็ไม่ฉุน มันเป็นความแบบกลิ่นหอมกำลังพอดี ตัวนี้ก็เลยเป็นโลชั่นน้ำหอมที่เมย์ชอบมากที่สุดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะทั้ง 3 สูตรยังมี Dual UV Filter ช่วยกันแดดจาก UVA UVB ได้ถึง 8 เท่า รวมถึงกันแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์หรือจอคอมได้อีกด้วยค่ะ คือทั้งตัวหอมกันแดดได้แถมกันแสงสีฟ้าได้อีกคุณลดและยังช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นถึง 16 เท่า มีวิตซี Super Brightening 20 เท่า แล้วก็วิตามิน B3 ทำให้ผิวของเราเปล่งประกายออร่าวิงใน 5 วันค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งง่ายๆเลยค่ะ ที่จะทำให้ผิวตัวของเราหอมติดทนนาน แนะนำให้ทาซิต้าโลชั่นน้ำหอมตัวนี้หลังจากอาบน้ำเสร็จทันทีนะคะ แบบเช็ดตัวแห้งหมาดๆอ่ะแล้วก็ทาตัวซิต้าโลชั่นน้ำหอมนี้ทับไปได้เลย จะยิ่งทำให้ผิวของเรามีความนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะติดทนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะพกพานะคะ ก็สามารถหาซื้อแบบซองเล็กๆ ได้ที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นทุกสาขา รวมถึงหลอดแบบเมนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ใครที่อยากจะมีผิวใสออร่าวิ้งภายใน 5 วัน แถมตัวหอมติดทนนาน เดินผ่านใครมิต้องหันมา ต้องลองซิตร้าไฮโดรคอลลาเจน Perfume Lotion ตัวใหม่นี้เท่านั้นค่ะ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์สำหรับนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ